สวัสดีค่ะ ชื่อปลื้มจิตร ถินขาว เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทย เล่นตำแหน่งบอลเร็ว ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตปีสองค่ะ ปีนี้เป็นปีที่สามนะคะที่ติดชุดใหญ่ เคยคิดไว้ว่าตอนแรกอยากเก่งเหมือนพวกพี่ๆเขาก็พยายามฝึกฝนตัวเองพัฒนาตัวเองให้ให้ขึ้นมาตรงนี้ค่ะ เป็นนักกีฬากับความสวย ก็สำคัญนะคะ ลงไปในสนามเออผู้หญิงเล่นดูแล้วมีเสน่ห์ค่ะ อย่างชุดแข่งวอลเลย์บอลชายหาดนี่ก็จะเป็นชุดบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือบางคนผ่านมาดูไม่ได้สนใจดูกีฬาค่ะ ดูหุ่นดูนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชุดเราเดี๋ยวนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามอะค่ะคล้ายคล้ายๆชุดว่ายน้ำอะค่ะ กางเกงก็แค่นี้สั้นๆ ดูแลหุ่นไหม ถ้ามีชุดแข่งนี้ก็ต้องดูแล จะกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็ต้องเลือกทานเหมือนกันว่าควรกินอะไรให้พลังงานในการซ้อมเท่าไหร่ แล้วก็พักผ่อนเยอะๆค่ะ ความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มั่นใจในเพื่อนร่วมทีมสำคัญมากค่ะในการเล่นกีฬา ถ้าสถานการณ์เครียดๆจะพยายามตัดตรงนั้นออกไป แล้วก็เอาใหม่ไม่คิดถึงลูกที่เสียไป คิดถึงลูกที่เราเล่นได้ จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองก่อน พอเราเล่นได้แล้วก็จะไปช่วยเพื่อน สร้างความมั่นใจให้เพื่อน
สวัสดีค่ะนะคะ ชื่อนะคะสลินยาแซ่กวยนะคะ หรือเรียกว่าครูปุ๊กนะคะ ทำงานอยู่ที่ California Fitness นะคะ ตั้งอยู่ที่สีลมนะคะ ในตำแหน่ง Group Exercise Manager ค่ะ
Give me just a piece of time, 'cause you took a long time to find.
อาชีพหลักเลย เพราะว่าเป็นคนชอบออกกำลังกายมากๆนะคะ พอเรามาสอนคนอื่นออกกำลังกาย แล้วก็ที่ชอบมากก็คือทำให้เขาชอบในการออกกำลังกาย แล้วเห็นประโยชน์ในการออกกำลังกายว่ามันดียังไงนะคะ
Window in a dirty mind. Baby, can you bear the truth?
ตอนนี้สอนแอโรบิกเกือบทุกอย่างเลย Body Combat ที่ตอนนี้ดังอยู่ Body Pump Class Dance Hip Hop
Tell me if your heart is ready.
ถ้าพูดว่าความสวยปุ๊กอยากถามว่าความสวยคืออะไรในอาชีพนี้จริงๆไม่จำเป็นเลยนะคะ
I'm coming now.
แต่ว่าต้องมีความมั่นใจนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกพอเรามีความมั่นใจว่าเราสอนได้เราเป็นแบบนี้เราเป็นตัวอย่างที่ดี เราสอนได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องสวย แต่ต้องมีบุคลิกภาพที่ดี มีความมั่นใจนะคะ
On the phone. Call me all you
การออกกำลังกายเป็นตัวช่วยสร้างเสริมบุคลิกภาพได้อย่างดีเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ผอมลงเลย เราจะไม่หุ่นดีเลย แต่ว่าปุ๊กว่าช่วยให้เรามั่นใจมากขึ้น ต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเราอยู่ณจุดไหน เสร็จแล้วต้องเปิดตัวเองให้กับสังคมรอบข้างนะคะ ต้องต้องพูดคุยกับเพื่อนนะคะเยอะๆว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ รับรับฟังความเห็นซึ่งกันและกัน นั่นจะเสริมสร้างความมั่นใจเราได้มากขึ้นเลย
ชื่อการนิกทองเปี่ยมนะคะ ชื่อเล่นชื่อนิกกี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็น วี เจ อยู่ที่ เอ็ม ที วี Thailand นะคะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ สนุกยังไงคะว่าเราก็จะตื่นเต้นเวลาเราได้ดูมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ ก่อนใคร วี เจ อย่างที่เคยเห็นมาหลาย ๆ ที่เลยนะคะ บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้สวยนะคะ แต่ว่าเขาจะมี character เป็นของตัวเองค่ะ แล้วก็สามารถสื่อสารกับคนดูทางบ้านได้ สามารถทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะคุยกับเรานะคะ เทรนด์แต่งหน้าจริง ๆ แล้วเนี่ย เทรนด์ที่ชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเทรนด์แต่งหน้าธรรมชาติ ให้ดูจริง ๆ แล้วเราแต่ง แต่ว่าดูเหมือนไม่แต่ง แล้วก็เน้นจุดเด่นของเรา คือตาหมวยนะคะ ก็เวลาแต่งตาแล้วอาจจะแบบมี shading นิดนึงให้ดูโตขึ้น เรื่องความมั่นใจเนี่ยนะคะ มันแน่นอนเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทำให้เราสามารถมีแรงพลังแสดงออกในสิ่งที่เราคิดได้ แต่ว่าความมั่นใจก็คือแล้วแต่ประเพณีแล้วกันค่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ในสังคมไทยเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมือนแบบเมืองนอกซะทีเดียว เราอาจจะมั่นใจได้ถึงจุดๆหนึ่ง แต่เราต้องรู้ว่ามันมีขีดบางๆอยู่ระหว่างมากเกินไปแล้วก็น้อยเกินไป ก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำหน้าที่เราได้ดีนะคะ แล้วก็ไม่ไปทำให้ใครเสียหายเนี่ย ก็น่าจะโอเคในสิ่งที่เรามั่นใจจะทำค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะ อัชราบุรารักษ์ ตอนนี้ทำไอศครีมไอเบอรี่อยู่ เป็นร้านของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้มีประมาณ หก สาขา
So blue with my girlfriend in the other room. Got the coffee on, the pancakes done. I get sleeping outside.
กิจวัตรของปลานี่ก็คือเหมือนกับว่าตื่นเช้ามาเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ออฟฟิศก่อนนะคะ
It's all the same with all.
พอช่วงบ่ายเนี่ยค่ะเราก็ออกมาที่ร้านก็จะมามาตรวจกิจการตามสาขาต่างๆ แล้วก็ดูแล พนักงานในบริษัทด้วยค่ะ
Yeah, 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 and she.
จริงๆแล้วปลาทานไอศครีมทุกวันนะคะ เพราะว่าต้อง test แล้วก็เจอเพื่อนๆมากินที่ร้าน เราก็ต้องอ่ะกินเป็นเพื่อนตลอด เพียงแต่ว่าเวลากินแล้วเราก็ต้องเหมือนกับดูแลตัวเองคือออกกำลังกาย แล้วก็เลือกทานที่มีประโยชน์ ทานน้ำเยอะ ส่วนการแต่งหน้านี่ก็คือจะแต่งหน้าโทนให้มันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ คิดว่าตัวเองเป็นคนตาโตมาก คือแต่งตานิดหน่อยจะไม่ไม่เขียนเข้ม อาจจะแบบปัดมาสคาร่าบ้างนิดหน่อย แล้วก็ลิปสติกก็คือเลือกใช้ที่มันเป็น shimmer สีแบบเบจ ถ้าปากแดงแล้วมันจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ
So I lace my boots
ไอ้สวยหรือไม่สวยมันไม่ค่อยเกี่ยวค่ะ เพียงแต่ว่าบุคลิกภาพสำคัญมากกว่าในการทำงาน
and I go to work with my friend
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆก็ตามนะคะ ก็คิดว่าบุคลิกภาพสำคัญที่สุด
Home, I try and mix it up and walk halfway.
พรศรีจิวัฒนกุลไพศาลนะคะ ตอนนี้เป็น Marketing Manager นะคะ หรือผู้จัดการฝ่ายการตลาดอยู่ที่บริษัท California Fitness ค่ะ
And I'm not gonna run or gonna hide
พูดถึงอาชีพนี้นะคะ ก็เป็นอาชีพที่สนุก
all those lies.
ท้าทาย
It's been too
แล้วก็มีอะไรให้เรียนรู้ใหม่ๆทุกๆวันเลย
No more living in chains.
ความสวยช่วยไหมในบางจุดเท่านั้นนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยความสามารถนะคะ แล้วก็ความมั่นใจสำคัญกว่า
Holding back desire. We burn our
ดูแลตัวเองยังไงบ้าง มันจะต้องดูแบบสุขภาพดีอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราไปเจอลูกค้าหรือเจอ พันธมิตรทางธุรกิจอย่างเงี้ยเขาก็ต้องคาดหวังว่าคนที่มาจากบริษัทฟิตเนสเนี่ยจะต้องดูสุขภาพดีดูธรรมชาติ
Never mind the rain and the storm. We'll keep each other warm. We got something.
อาชีพแบบเจี๊ยบการตลาดการประชาสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถจะหยุดนิ่งได้ในเรื่องของความรู้จำเป็นมากๆที่เราจะต้องแบบเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ว่าจะไปที่ไหนเห็นป้ายโฆษณาเห็นอ่านหนังสือฟังวิทยุโทรทัศน์สำคัญหมด
Nothing to hide.
ข้อมูลพวกนี้จะเป็นประโยชน์กับการทำงานของเราทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเวลาเราไปติดต่อกับคนภายนอกบริษัทหรือไม่ว่าเราจะคุยกับลูกค้าเนี่ยเรามีความรู้ที่สามารถจะเป็นตัวแทนของบริษัทได้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ
We have inside. There's no use holding back desire.
นวนันท์บำรุงพฤกษ์นะคะ นิบเองค่ะ
You're asleep inside. Ain't nobody gonna find us here.
เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะของช่อง เจ็ด นอกจากนั้นก็มีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะ เป็น Production House ค่ะอีกหนึ่งอย่าง
On the sky above. And the truth is that we'll never.
มันก็จะยากมากเลยนะคะ ก็คือเอ่อบางครั้งเราต้องเรียนทั้งผิดทั้งถูก การทำงานมันจะต้องมีทั้งยอมได้และยอมเสียบ้างนะคะ ทั้งสองอย่างเพื่อที่จะรักษาสมดุลให้ชิ้นงานนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี
Find a way for love.
ในการแต่งหน้าใช่ไหมคะ ด้วยงานที่เราต้องทำนะคะ เราก็เลยต้องมาดูแลเรื่องของหน้าตาด้วยนะคะ ในการทำความสะอาด ล้างทั้งขนตา ลิปสติก ทุกอย่างเอาให้สะอาดหมดจดเลย ถ้าเกิดว่าต้องออกไปข้างนอกจริงก็จะเป็นเติมแป้งฝุ่นธรรมดา แล้วก็มีปัดแก้มนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ลิปกลอสนิดหน่อย ทุกครั้งที่เราพูดคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยก็ตั้งใจที่จะรับรู้ข่าวสารว่าเรื่องราวเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดของเราก็คือต้องออกมาจากตัวเราด้วย แล้วก็มีทั้งความน่าเชื่อถือ แล้วก็ความมั่นใจบวกกันออกมา กิมมิคเหมือนเคล็ดลับนะคะ บางคนก็บอกว่าถ้าขนตาไม่งอนวันนี้จะไม่มั่นใจ ส่วนของนิฟก็มีเหมือนกันคือว่าถ้าทาลิปสติกสีแดงๆแล้วจะไม่มั่นใจ เพราะว่าปากตัวเองเล็กเหมือนผีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเปลี่ยนซะก็เลยพยายามว่าหลีกเลี่ยงอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจ พยายามรวบรวมสตินะคะ ก็คิดไว้ว่าหน้ากล้องนะคะก็คือเพื่อนเรา เหมือนกับว่าเราถ่ายทอดให้เพื่อนเราฟัง เราก็จะลดความประหม่าลดความตื่นเต้นลงได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อรองรองตุลานันท์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ ทำหน้าที่เป็นอาจารย์สอนบัลเล่ต์อยู่ที่คาร่าแดนซ์ตึกเอ็มโพเรียมค่ะ เด็กเป็นจุดที่แบบทำให้เรามาอยากสอนที่นี่มาก เพราะว่าเด็กน่ารัก เราไม่จำเป็นต้องไปเครียดกับการทำงานอย่างที่เห็นในออฟฟิศใช่ไหมคะ ความใส่ซื่อของเขาทำให้เราแบบสบายใจ ไม่ต้องทะเลาะเบาะแว้งกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รูปร่างหนึ่งเลยสำคัญมากๆ ต้องรักษารูปร่างนิดนึง ปกติน้ำไม่ทานเนื้อสัตว์อยู่แล้ว แล้วก็ที่บ้านทานข้าวกล้องด้วย ก็เลยทานข้าวกล้องแล้วก็เป็นผักซะส่วนใหญ่ ปกติน้ำไม่ค่อยแต่งหน้าอยู่แล้ว อย่างมากก็ทาแป้งอะไรเงี้ย หวี หวีผมหวีผ้าแล้วก็ออกมาใส่เสื้อยืดกางเกงยีนธรรมดาสบายๆ เพราะเราอยู่กับเด็กใช่ไหมคะ แต่งหน้าจัดไปเขาก็ถามเด็กมีคำถามเยอะ ทำไมวันนี้ครูทาปากแดงจัง ทำไมวันนี้ครูอะไรอย่างเงี้ย เขาจะคอยถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งอย่างที่เราต้องรู้ไว้คือเราเป็นครูใช่ไหมคะ เขามาเป็นดูเราเป็นแบบอย่าง ความมั่นใจต้องมีอยู่แล้ว สองน้ำเนี่ยโชคดีตรงที่ว่า มันปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กเขาเรียนบัลเล่ต์มาตั้งแต่เด็ก ถ้าเด็กคนไหนขี้อายอะไรเงี้ยมาเรียนบัลเล่ต์มันจะแบบเพิ่มความมั่นใจอยู่แล้วในตัวนะคะ พอเรายิ่งมาเป็นคุณครูยิ่งแบบ มันยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้นนะคะ